ชวนคนอื่นไปดูนะ
อ๋อ
มาพาไปดู
เด้
พาไปดูตรงนั้นตรงนั้น
โอ้โหเหมือนบ้านเจ้าของเลยเนาะ <laughs> คุณน่ะ โอ้ เอา คุณน่ะมี บุกแล้วค่ะบุกแล้ว ดูไฟ
บ้านเพื่อนบ้าน
เอาเพิ่นมาเห็นที่แรกเพิ่นมา ปูคนเอิญ เรียกตา
ซานตาคลอส
ไม่เรียกตาเจอกันครั้งแรกวันนั้นน่ะตาไปถามว่าไหนน้องเพชรน้องพลอยคนไหน สวัสดีค่ะปู ปูมานี่มานี่มานี่ อันเอิญ สระว่ายน้ำคุณตา อ๋อ ต้นไม้ไข่มุก มีทั้งเงินทั้งทอง เต็มต้นไม้เลย ต้นเงินต้นนี้ เพราะว่าเป็นสีเงิน แล้วก็เอาทองมาติด นะ แม่แอนเห็นไหมนะ สวยมากจ้าแม่แตนโอเคค่ะอยากไลฟ์ให้ดูค่ะเฉยๆนะคะเพราะว่าน้องเพิ่ง ตื่นตอน5 โมงค่ะ น้องตื่น5 โมงวันนี้น่าจะดึกอยู่ ดูนะคะดูสวน คนจัดงามงาม มี เพื่อน มี ดอกไม้แล้วก็มีไข่มุก อุ้ยต้นบักไงเลยต้นคริสต์มาสเพิ่น โอ้นะ เขาจะมี พี่เจติน่าเขาจะมีให้แบบ อันนี้คือประกวดแข่งกันค่ะ เขามีประกวดการประกวดแข่งนะคะก็จะมีแต่โครงการเขาจัดให้อยู่แล้วค่ะ โครงการเขาให้ต้นคริสต์มาสมัดอันละบ้านละต้น เนี่ยค่ะของโครงการ แต่ว่าไฟมันก็ประดับตาม คนอะ ไฟของโครงการจะประดับแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นอะ
บ้านเรามืดเลยค่ะคุณยาย
แมน มืดเลย คุณแม่ คิดถึง ป้าเหมียวคิดถึงป้าเหมียว อ่า อ่า ฮะ อันนี้เขาจะจัด ทำเองหาสายไฟมาเอง นี่ค่ะเขาจะเอากระประดับให้ ไหวแล้ว เขาต้องเอา เพราะว่าบ้านเฮามืดอยู่นั่น มองจากนี่ นั้นจะมืด ต้องหาอะไรใส่แล้วบัดนี้ โอ้ยบ้านหลังนี้ตัวตึงแน่นอนเนี่ย ตัวตึงตัวตึง สวยมากค่ะ มีน้ำตกด้วย สวัสดี ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเข้าไปในบ้านได้ไหมคะ นี่ค่ะเจ้าของบ้านขออนุญาตแล้วนะ เนี่ยเรายังอยู่ข้างนอกอยู่เลยนะ นี่เราจะเข้าไปแล้วนะ เนี่ย <laughs> เข้า5ออก10นั่นเห็นไหม พี่พลอยเดินไปนู่นน่ะระวังรถนะขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนทู่ทางนี้ทางนี้คุณยายน่ะคุณตาน่ะ <laughs> ถ้าเรื่องในคนนี้ อันนี้ไปละ อันนี้ไปแล้วรีบกลับมานะ2 ทุ่ม
อันนี้อยู่ในอันนี้อ่ะ
อันนี้ขี่รถไปแล้วนุ่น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 1577
อันนี้
เอาหวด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  <laughs> บ๊ายบายหลังจาก2 ทุ่มจะเป็นถนนของเรา เราไปเอาจักรยานมาปั่นกันเร็ว ออกกำลังกายกันนะคะ ไป เดี๋ยวพี่ลิน โอ้โหมือเดียวด้วยนะคุณหญิงป๊าดไอทิศเก่งดีว่ะเจ้านี่ โอ้
ลอยกระทง
ม้วนลอยกระทงไหนอะลูก
ลอยกระทง
กันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ได้แต่ปล่อยหนู
ปล่อยหนูเหรออ๋อหนูจะลงเหรออ๋อพี่ลินมาแล้วไงพี่ลินมาแล้วไงลูกโอ้โห เอาสองมือหน่อยมันจะล้ม อุ้ย เอาสองมือดีกว่าไหม ติดไฟสวยบ้านค่ะวันที่20พรุ่งนี้เป็นส่วนกลางค่ะเจ้าจะมีงานนะคะประกวดบ้านกันนะคะประกวดนี่คือตาบ้านตาเพนเฮ็ดอยู่นี่ ตอนนี้ของเรายังไม่มีอะไรเลยเนี่ย มีต้นคริสต์มาสอันนึงเนี่ย เราไปช่วยกันพี่นิรินทร์พรุ่งนี้มาทำกัน ถ้าเปิดไฟหน้าบ้านตรงนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้เปิดนะคะตรงเนี้ย ถ้าเปิดแล้วแมงมันจะลงน้ำก็เลยไม่เปิดให้ แต่ก็ดีได้ว่าคอยมีไฟโอ้นั่นไง ตาเปิดแล้วโอ้ พูดปุ๊บเปิดปั๊บ อ้าว พี่ อ๋อพี่ได้เรียนขี่รถไปบ้านคุณยาย คุณยายจะจัดให้สวยๆเลยพวกนี้ <laughs> สวยคุณยายแตนกับซ้ำไหนบุแต่ข้าเจ้าเฮ็ดอันนี้ประดับนี่ก็เป็นเดือนผู้เด้อนี่ ข้าเจ้าจังไหนมุมแมบมุมแมบอยู่นี่ บัดนี้มาเฮ็ดสิมาเฮ็ดมืออื่นนี่สิไปทัน ได้ซ้ำไหนก็จะเอาแล้วมืออื่น <laughs> คนที่เข้ามาอยู่แค่ก็แค่ประมาณ 2-3 หลังแค่นั้นเอง3 หรือ 4 หลังแค่นี้แหละ อันนี้เพิ่นลูกสาวเพิ่นเป็นหมอนะคะ ลูกชายเพิ่นเป็นหมอหรือลูกเขยหรือลูกสาวนี่แหละ เขาเจ้าขอให้มีหลานดอกแต่ว่าเขาเจ้า ออกเขามาเฮ็ด จ้าเขาจะมาบิว โอ้โหอยากขี่ด้วยอ่ะยายเอามาขี่ด้วยได้ไหม ยายขี่ด้วยโอเค ไปออกกำลังกายแล้ว บัดนี้ขันว่าแม่นนี่ขันข่อยเอาคันใหญ่มากกับมาขี่น้ำข่อยเดี๋ยวบัดนี้ ป้าเหมียวป้อนข้าวเด็กละ